รถทดลองขับครับ ส่วนลด หนึ่งแสน บาท Ford Ranger Raptor สองจุดศูนย์ ดีเซลครับ ไปดูรายละเอียดกันครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่ลังเลอยู่นะฮะอยากจะได้ Ford Ranger Raptor ตัว สองจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้รถ Test Drive ของเรานะฮะ Ford บางบัวทองกับ Ford Sale ตรีนะฮะตอนนี้ประกาศขายแล้วนะฮะงบการขายอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะผู้พี่ท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับเราติดต่อเข้ามาดูนะฮะตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับก่อนหน้านี้เคยมีถ่ายรีวิวไปแล้วรอบนึงนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมกันนิดหนึ่งสำหรับคันนี้ครับ ตัวรถเนี่ยเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะว่ายังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะฮะใครที่ลังเลอยู่นะครับมาดูได้เลยนะฮะเข้ามาดูตัวจริงกันก่อนนะฮะก่อนที่จะมีการซื้อขายก่อนที่มีการตกลงปรงใจนะฮะรอบๆตัวรถนะฮะเดี๋ยวที่พาดูก่อนเลยว่ารอบตัวรถเนี่ยตัวรถมีความใหม่เอี่ยมแค่ไหนแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ภายในกันนะครับว่ารถทดลองขับรถ
ครับซึ่ง
test drive เนี่ยหลังจากที่ใช้งานมาตั้งแต่ช่วงต้นปีเนี่ยจนถึงตอนนี้ประมาณสักปลายปีนะฮะก็ ลดไปมากน้อยแค่ไหนนะฮะสำหรับตัวเลขไมล์ของเขานะฮะ นี่ครับสติกเกอร์ Ford Test Drive นะฮะ เดี๋ยวเราแกะออกให้นะครับแกะออกเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะว่าเป็นรถ Test Drive นะมาดูภายในนิดหนึ่งนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับราคาเต็มนะฮะลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดก็ว่ากันอีกทีนะฮะ กดสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ เลขไมล์นะฮะของคันนี้ อยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรนะฮะสองร้อยสิบเอ็ด กิโลนะฮะถ้าตอนนี้ณวันนี้นะครับวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เลขไมล์สองร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะที่ใช้ไปนะครับ ดูสภาพภายในครับอ่านดูเบาะแถวหลังครับเบาะแถวหลังก็ต้องบอกว่าในขั้นตอนของการ test เนี่ยแทบจะไม่มีใครได้นั่งนะฮะ <laughs> ก็ test กันก็จะมีเซลล์นั่งซ้ายลูกค้านั่งขวาเท่านั้นเองนะฮะทดลองขับนะฮะดูเบาะแถวหน้าบ้างครับ ดูช่วงขาเหยียบขึ้นนะครับ Ford Performance ดูช่วงตัวเบาะครับ ใหม่กิฟครับผม หลายๆคันที่มีปัญหาจะเป็นตรงนี้ครับในเรื่องของการขึ้นลงนะฮะตัวนี้จะสึกก่อนนะแต่ว่าคันนี้นะฮะอย่างที่บอกก็คือเลขไมล์เนี่ยสองร้อยกว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตัวรถเนี่ย ใหม่เอี่ยมนะครับ อาจจะต้องด่วนนิดนึงนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจอยู่ inbox เข้ามาพูดคุยกันนะฮะหรือว่าโทรมาที่เบอร์โทรของตรีได้เลยนะฮะศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หก Ford Sale ตรีนะฮะทุกช่องทางชื่อ Ford Sale ตรีบอกเลยว่ารถคันนี้เนี่ย warranty มีเดินไปแล้วนะครับแต่ว่าคุ้มแน่นอนครับกับงบการขาย หนึ่งแสน บาทนะฮะฟรีประกันภัยด้วยต้องบอกว่างบการขาย หนึ่งแสน เนี่ยไม่รวมประกันภัยนะฮะประกันภัยที่แถมฟรีให้แยกกันต่างหากนะครับด่วนนิดนึงนะฮะศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หกนะฮะ Ford Sale ตรีทุกช่องทางครับสวัสดีครับ